มาจากคนหนัก มาจากคนหนัก หนึ่งสองสาม เราเฮฟวี่ โยเราเฮฟวี่ โย โยดังๆสามที มือลง
อ่าขอบคุณนักศึกษาทุกท่านนะครับอ่าเชิญนั่งครับ